สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ กับรถแทรคเตอร์คูโบต้านะครับมือ2นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา2นะครับ เริ่มต้นด้วยกับ L3608 นะครับใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับยางใหม่4เส้นนะฮะด้านหลังเป็นผานพวนนะครับราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ ถัดมาเป็น L3608 นะครับ ใบมีดคานล่างนะครับตัวนี้เป็นโรตารี่นะฮะ ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทเหมือนกันนะครับผม มาตระกูล B นะฮะตระกูล B เราก็มีนะฮะเป็นรุ่น B สำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ มีตั้งแต่ B 21นะครับ B 24นะครับผม คันนี้ B 27นะฮะโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 260,000 บาทนะครับส่วน B 24นะครับเป็นตัว S ทั้งหมดนะครับคือตัว S ก็คือตัวใหม่นะครับปี 60 61นะครับ พวกนี้พร้อมโรตารี่เหมือนกันครับราคาอยู่ที่ 255,000นะครับ ข้ามมาด้านนี้นะครับ ส่วนใหญ่รถเราจะจอดด้านในโรงมากกว่านะครับด้านนอกอากาศค่อนข้างร้อนเลยนะฮะลูกค้าแวะมาชมก็เชิญด้านในได้เลยนะครับ กับ L5018 นะครับยางใหม่4เส้นเลยนะฮะ คันนี้จดทะเบียนปี 59 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผันพวนราคาอยู่ที่ 535,000 บาทนะครับ M6040 นะฮะปี 60 ใบมีดด้านหน้าพร้อมผัน3นะครับราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปชมด้านในนะครับ คันนี้ L47 SP นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับ สวยๆนะฮะปรับสภาพเรียบร้อยนะครับคันนี้ สีสันเดิมๆนะครับเก็บสีเฉพาะชุดใบมีดคานล่างตรงด้านล่างนี้นะครับสีกระทะสีเดิมสีตัวสีเดิมสีเครื่องยนต์เดิมนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองก็มีนะครับผม เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับผานพวนนะครับโทรมาสอบถามได้นะฮะ ถัดมาด้านในนะครับเป็นรุ่นใหม่ๆนะฮะเริ่มต้นกับ L4018 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ ราคาที่ 445,000 นะครับรถจดทะเบียนปี 60 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปีจดทะเบียนปี 61 นะครับใบมีดคานบนพร้อมโรตารี่นะครับราคาที่ 460,000 บาทนะครับ คันนี้ 4018 นะครับใบมีดด้านหน้าใหม่ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับราคาที่ 435,000 นะครับ L5018 นะครับสวยๆโจ๊ะๆนะฮะคันนี้รถเป็นรถ ไล่นะครับ สวยๆเลยฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ 550,000 565,000นะครับ L5018 นะครับใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 555,000 บาทนะครับ L5018 อีกคันครับเป็นรถไล่นะครับ ติดกาดใหม่นะครับ โลโก้ปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 560,000 บาทนะครับ L47 SP นะครับมีให้ชมหลายคันนะครับ 4-5 คันนะฮะ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 440,000 นะครับจนถึง 460,000 นะครับอุปกรณ์2ชิ้นเหมือนกันนะฮะ ถัดมาเป็น L4708 ตัวธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 395,000 นะครับ ฝั่งนี้ฮะเป็นยันมา EF39 นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับทั้ง2คันนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 265,000 นะครับใบมีดด้านหน้าใหม่นะ คันนี้ ยางใหม่4เส้นนะครับ 255,000 นะครับ36 SP นะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับราคาอยู่ที่ คันนี้ราคาอยู่ที่ 349,000 นะครับ ทั้ง2คันเลยนะครับ36 SP 3218 ก็มีนะฮะไซส์เข้างานสวนนะครับ ใบมีดด้านหน้ายังถลอกนิดหน่อยเองนะฮะรถปี61นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 335,000 บาท L3408 นะครับรถในตำนานนะครับใบมีดด้านหน้าใหม่นะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 195,000 บาท L2605 นะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับ ด้านหลังเป็นผาน5นะครับราคาอยู่ที่ 135,000 นะครับ ไซส์ B นะครับเข้าสวนนะฮะ B2440S นะครับ ใบมีดคันบนพร้อม ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ ราคาอยู่ที่ 260,000 บาทนะครับ B2140 นะครับเป็นตัว S เหมือนกันนะครับพร้อมโรตารี่80 เซนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 189,000 นะครับแล้วก็ B2140 นะครับเป็นตัว S นะครับใบมีดคันบนพร้อมผาน3นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับ รถปี61นะครับชั่วโมงทำงานน้อยนะครับวันนี้เราทำงานอยู่ที่70 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ใหม่ก็มีนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0875223883 นะครับเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับสาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ เข้ามาชมได้นะครับหรือจะซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับ add ไลน์เบอร์โทร 0875223883 นะครับ นะช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะ โควิด -19 ยังไม่ไปนะครับ การเดินทางค่อนข้างลำบากนะครับ ลูกค้าจะสั่งซื้อรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดให้ทางไลน์ได้เลย ฝากร้านไว้ด้วยฮะร้านปัญญาแทรคเตอร์กำแพงเพชรสาขา 2นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันครั้งหน้าจะมีสินค้าตัวไหนบ้างคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ